วันเกิดน้องสายรุ้งครับ วันนี้วันที่ 20 มกราคม 2567 ครบ2 ขวบแล้วนี่คุณย่าก็มา คุณตาด้วยนี่เค้กครับ ซื้อมา2 อัน ไม่รู้ใครกิน ซื้อมาเฉยๆเนาะประกอบ Happy Birthday ลูกนะครับ
โทรศัพท์ว่าเสียไป
นี่
ของลุงนะครับ เดี๋ยวรอคุณยายก่อน คุณยายยังไม่มานะครับคุณยายยังไม่มานะครับ
เอาท้องไผ่ใส่บ้านมาครับ
นี่เค้กครับเค้กเซเว่นนะนี่
นะจับออกอีกแน่มันยาก
นี่คุณยายมาแล้วคุณยายนี่ครับผม
จับมาจังสั่น
นี่ยายก็มาแล้วครบแล้ว
อยากจะเป่าแล้วนั่นแล้ว เอาขวมไม่ให้ทิ่มตัวกันแล้วตัว
นะ
วันนี้จ้าเขาให้มันปอ่ดแม่แม่
นี นะครับก็
แช่
เปิดแฟลชนิดนึงเอาเปิดไม่ออกไปดิ
เปิดบ่ออกเค้ก
เดี๋ยวปิดก่อน ชึบ ปึ๊บ สายรุ้งเงียบเลยงงนะสิ
แนมนี้มันบ่เคยเห็น่
นี Happy birthday ไหม เอ้าเงียบเลยเจ้าของ
เด็กไทยอยู่สอง
วันเกิดนี่นี่ครับ
นี่แหละวัดดีแม่ความผลเด้
คุณแม่ก็โทรมานะครับนี่คุณแม่โทรมา
จ้าเร็ว
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ฮะ
พร้อมยัง
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว <laughs> สายลุงเนี่ยพร้อมยังนี่
แล้วพร้อมแล้วว่าสั่นแล้วนะ
เอา
เอาพร้อมสวัสดีคืนวัดดีนั่นมันสวัสดีอย่างค่ะ
มา
นั่งนี่ดิลูกถ้าเป่าเค้กเด้อนั่งนี่ดิเด้ออย่าเหยียดขาทีละลูกอย่าเหยียดขา
ท่านแสนเกียร์แม่แม่ กับยายฉลองให้เอา
อ้าว
ให้ใหญ่ลองเด้อ
สายลุงนั่งดีๆสิล่ะลูก
ตบมือที่ซ้ายลูกตบมือ นั่งแบบนี้ลูกนั่งแบบนี้นั่งแน่นั่งนี่
นั่งขัดสมาธิละลูก
นั่งนี่ลูกนั่ง
พร้อมยัง เริ่มไหมเริ่มไหม คุณแม่ไปก่อนเลยผม
แล่นหนี มา
ไหมเอา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาเป่าเค้ก
เป่า
เป่าเค้กแล้ว
เป่าเค้กเร็วๆลูก
เป่าเร็วลูก
เป่าเป่า เอาเป่าเร็ว
เป่าเป่าให้มันเลยเป่าเลย
เป่าเลยเป่าผ่านเป่าผ่านเป่า เย้ปรบมือปรบมือแล้ว ปรบมือ เก่ง
ย่านแสงไฟความ
เก่ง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 
ถ้าไปเบิ่งปลาก่อนแม่เนี่ยแม่
เอาผูกแขนเด้อให้ได้ผูกแขน
ผูกแขนเลยผูกแขนมานี่
เร็ว
โอ้นี่ครับพอเป็นพิธีนะครับ
เออรับแล้ว
นี่เด็กเค้กนี่ดับแล้ว
รับแล้ว
มันเกิดหนู2 ขวบรู้จักไหมนี่ผมย่าผูกแขนให้นะ
มาเอาเงิน
ย่าให้เงินด้วย
ครบ
วหายขวดนี้ดีขวดใจเด้อ พระพุทธเจ้าให้ได้ให้ลูกหลานเถียนี่ไอ้วันเกิดน้ำมือนี่หายโรคหายโศกหายไข้เด้อหล่าเด้อบัดนี้จะป่วยดูบัดเศร้าเด้อบัดนี้ เศร้าเลยบัดนี้เด้อขาดไปเลยโรค
เศร้าเด้อลูกเด้ อ
ได้มันหนีใกล้ๆ
เศร้าแล้วน้อยหลานเนาะเศร้าแล้ว
ผูกแขนขอให้มีความสุขมาก
ทุจ้าก่อนนี้
เอา
ๆขอให้
นะ จ้า
สุขภาพแข็งแรง
ทูจ่าคนลุก
นะเป็นเด็กดีของสังคมนะครับ
บายว่าไม่ไงผูกก่อนละ
ลูกสาวพ่อ 2 ขวบแล้วนะครับ2 ขวบแล้ว
ไม่ไงผูกก่อนลูกยับมา
เอายับมาแล้วนะยับมายับมา
ไม่ไงผูกก่อนทางนี้เนาะ
ยับมายับมา สายตรงจากโคราชนะครับเนี่ย ครับกับบรรยากาศ
เส้นนี้ค่ะถ่ายพระพุทธธรรมถ่ายพระพุทธสงฆ์ก็น้องผูกให้หลานหน่อยวันเกิดนี่ให้หายโรคหายโศกหายไปเด้อบัดนี้
เจ็บยาไข่ยา
เศร้าอย่าป่วยอย่าจนให้ร่ำ
ตื่นแต่ไม่เคยเห็นเนาะ
เห็นบ่เคย
ร่ำรวยรวยสาธุสาธุ
มันไม่เคยเห็น เรียนรู้ไว้
หาเงินให้ไม่ใหญ่ถือจะซื้อขนมมันมีซ้ำเหนือซ้ำนี่
เอาให้
ให้มันซื้อขนมก่อน100กับสร้างมันถอนเขามีหลายมันถือเลขก็
ขั้นเขาไก่กับไก่
เอาอีพ่อ
สุขสันต์วันเกิดครับ
ไทยบัดนี้
ผูกแขนให้หลานนะครับ อวยพรให้มีความสุขเนาะ
จับแขนก่อน
ถึงว่าจะเป็นธรรมเนียมฝรั่งก็แล้วแต่ว่าด้วยความที่เราเป็น
เศร้าป่วยเศร้า นั่นแหละก็บอกเลขพ่อใหญ่ถูกรางวัล
คนไทยแล้วก็ทำบุญบริจาคทานไปแล้วตั้งแต่ ช่วงวันนี้ช่วงกลางวันนะครับ แล้วก็
สามล้อ
วันนี้ก็
นะสามล้อไฟฟ้า
ทำเป็นพิธี
ไปโรงเรียน
ศาสนาฝรั่งบ้างเผื่อแล้วเด็กเขาจะได้จำว่าเฮ้ยการเรียนรู้นะคือเนี่ยเค้กคือวันเกิดของเขานะอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ความสำคัญนะครับนี่สาธุแล
แม่นแม่นได้อยู่ เอามาตัดดีๆไง้
ว
ตัดออกให้มันแน่มัน
แล้ว
อืม
งวดนี้เราเพิ่นสิให้เก่งๆด้วย
เอาต้นนั้นนะ
นะ
โอเคปิดคลิปกันแค่นี้เดี๋ยวผม แค่นี้แหละนะครับก็ Happy Birthday ลูกสาวนะครับ
ซื้อทั้งไม้เนาะ
ครบ2 ขวบนะครับครบ 2 ขวบแล้ววันนี้ครบ2
ซื้อลอตเตอรี่อีพ่อไว้
ขวบ
สู้เนาะ
บ่าย2 โมงเพิ่นบ้านคน
ให้อีพ่อซื้อลอตเตอรี่แม่นปะ จังจะได้รถไฟฟ้า
เจียนได้มันเจียนมา ต้นนี้ง่ายๆนะ
ว้ายบ่กิน <laughs> มันบ่เคยกินครับพี่น้องมันคล้ายๆออก เขาบ่เคยกิน
มันบ่เคย
เนาะยังไม่เคยกินยังไม่เคยกินไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร Happy birthday
โอ้ยสบายแล้วคันผู้ใดบ่เสีย
นี่นะครับ เมื่อกี้กินโดนช็อกโกแลตเลยผมเนี่ยไม่กินเลย
ผมบ่กิน
แต่อันนี้กินอยู่นะครับ
เฮ้ยเป็นโรคเบาหวานนี่
โน่นถืออยู่ด้วย ถืออยู่โน่น
บ่แน่ก็กิน
คันวาน
อ้าวอ้ำแล้วเก่งมากเลย
เพียง
อ้าวนี่มาผูกแขนให้แล้ว
แขนให้มันเศร้าป่วยเศร้าหยัง
เศร้าเจ็บเศร้าไข้
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
จะดีจะมึน
ผูกเขา
ดีมีแฮ
อย่าดื้อนะมึน
ง
เพิ่นแน่นนะ
มึนบ่
บ่ว่าซั่น
บ่แม่นแล้ว
พ่อบ่ได้
ครับปิดคลิปแค่นี้ครับจัดวันเกิดให้ลูกสาวนะครับ
บ้าอร่อยมากเลย
ลงคลิปให้กับสายรุ้งนะครับวันนี้